ลูกชายบอกแม่ตัวอะไร
เอาแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับช่อง poomkub7899 นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนหาขาไฟกันนะครับ ขาไฟนะครับ มาเดี๋ยวเราไปหากันเลยนะครับ ไปกันเลย แรกนะครับ เราก็ต้องไปเอาเรือก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวซื้อตามผมนะ อันนี้เป็นแอันนี้เรือเติมนะครับ ซื้อนะ ซื้อไม่ได้นะครับ ต้องซื้อเรือนะครับ แล้วขับตามผมมาเลยนะ ขับมานะจะเจอเกาะกลางนะครับ เจอเกาะกลางนะครับ ให้เราไปที่เกาะบากี้นะครับ นี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่เกาะกลางก็จะหันหน้าอย่างนี้หันมาอย่างนี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เกาะบากี้มันคือเกาะตรงนี้เลยนะครับ เกาะนี้นะขาไฟอยู่เกาะนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่150,000นะครับ150,000 บาทนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้นะ มาเลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะให้เรานะฮะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะขึ้นเข้าเกาะมาใช่ไหมเข้าเกาะมาให้เดินตามผมมาเลยนะครับ นะมันจะมีบันไดให้ขึ้นนะครับ ให้เราขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราหันขวานะครับ เดินมาเลยนะครับ เดินเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเจอกล่องสมบัติอันนึงนะครับ แต่ถ้าไม่เจอมีคนเก็บไปแล้ว นะครับให้เรากระโดด นะฮะมันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในนะฮะ ให้เราเข้าไปนะฮะ มันก็จะเจอ นี่นะฮะ ซันจินะครับ ซันจิ นี่นะครับ ราคา150,000นะเราซื้อไปแล้วนะครับ ก็รีวิว skill นะฮะ skill นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ skill แรกก็จะเป็นการปล่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill 2นะครับ ก็จะเป็นการ ต่อยออกมาเป็นสามขานะครับ ส่วน skill C ก็จะเป็น skill อย่างนี้นะครับ
ส่วนเรื่องนี้ดังที่ในโลกโซเชียลตอนนี้กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเลยค่ะในคลิปนี้เนี่ยจะเห็นว่านายคนหนึ่งนะคะ
นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน skill V นะครับ ต้องเป็นแบบ skill แบบเปิดขาไฟนะมันจะเปิดขาไฟนะครับ
แต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่งในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับรอเวลาแป๊บนึงนะครับ
คือไม่ปกติเมาค่ะเมาแล้วพูดจาหยาบคายค่ะคุณยายคนหนึ่งที่ไปทวงหนี้ปากมัน 3 ลูกอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ค้นบ้านแล้วก็เอามีดฟันเรื่องนี้ค่ะ
รอไปก่อนนะครับ คือมันจะเปิดขาไฟขึ้นมานะครับ เป็นขาไฟอย่างนี้นะ มันจะติดออกมานะครับ อย่างนี้นะติดออกมาฟู่ไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า150มานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย